ยังไงแม่จ๋า
ยี่สิบห้า SS
เออ
เดรสคาเฟ่เนนตันค่ะ
เออนะคะมาเดี๋ยวเริ่มเลยตัวเนี้ยผ้ามัน
มา
ใช่ป่ะ
จะออกแนวผ้า summer summer ใส่สบายผ้า cotton ผ้าชีฟองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ
อ่ะใช่
นี่
ออกแนวบิ้ว
โลลิต้าพี่
โอ้โห
งงเออ
โอ้
อุ้ยน่ารักมากอุ้ยหมาเป็นหมา
มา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 
ยูนิคอร์น
เออ
แม่เวียดนามไม่ใจมา
เออ
เนี่ยลูกไม้มีไปแม่จ๋านะคะ
อีก โอ้เลิศ
อุ้ยนี่นี่นี่แต่งกอโอ้โห
นี่ ก็ออกงานเนาะอุ้ยอันนี้ดูออกงานเนาะเออ
โอ้โห
อันนี้สวย
มีบอกว่าแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงอ่ะเออนะคะ
ว้าย นิวฉันขอออกงานด้วยคนนี่
เออ ไออันนี้ออก
อันนี้เวียดนามเหรอเธอ
เดทแมงกะพรุนเวียดนามที่เขานิยมกันอะ
เออใช่ได้ใช่เธอ
ไอออกงานที่ตำรวจจับได้ห้ามัดปะ
ไม่ใช่
คนละงาน
เธอ
คนละงาน
แม่ปึ้งเวอร์
เออ มาเดี๋ยวช่วยดูเยอะเลยแม่ตัวนี้จำนวนตัวได้เยอะนะคะจำนวนตัวได้เยอะแม่จ๋า
ถูกต้องพี่ถูกต้อง ดูตรงแล้วหัวน่าจะเยอะพี่
เออ
จะเป็นงาน
ดูจากพันผ้าเลยพี่เนาะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ
แม่ซีบราค่ะว้ายตัวนี้ออกยาวนะโท
เออ
อุ้ยเออ
โอ้โห
โอ้มีออกติดยาวมานิดนึงแม่จ๋านะ
วู้ เร็วเร็วเร็ว
ยังไงแม่จ๋าตัวนี้
วู้
สวยไหม
โอ้โห
กดก็ได้นะคะ
แม่ รอบนี้สไตล์ออกอัปเดต
อ่ะใช่
เออ
มันดูแฟร์นะพี่น้อง
มันออกสไตล์แบบว่าอัปเดตทันสมัยนะจ๋านะ
เออโอ้
ว้าว
อู้เธอ
เออ
พี่เต๋
ยังไง
เนี่ยสไตล์อัปเดตจริงๆแม่พี่เต๋ตัวนี้ออกยาวด้วยนะ
อู้ เออแม่จ๋านะ
เออมัน ยาวมาด้วยเนาะ
อุ้ยสวยมากเออ
พี่สวยจริง
ตอนนี้สวยคุ้มมากแม่ดู
สไตล์ feel แบบชนงานมือหนึ่งใน
โอ้
TikTok อะแม่
เออ
ป๊าด
เออ พอระบายครับพี่
แม่ดูของหนู เนี่ย
เฮ้ยแล้วแต่งคอไม่อีกพี่
เธอโคตรสวย
ถูกต้อง
พี่ใครได้เดรสลำนี้ของป้ายเรือใบไปกรี๊ดออกมาค่ะ
เออ
เออ
โอ้โห
เด็กทำถึงมากพี่
โอ้สไตล์ดีเนาะนิวเนาะ
ทำถึงจริง
โอ้ป้าช่ำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่แม่
เออ
ใหม่ป้ายห้อยมาอีกตัวค่ะ
เออนะ
เธอโคตรจะจึ้งหู นิว
เนี่ย
นี่พี่ออน
มาดูดูจำนวนตัวได้เยอะแม่จ๋านี่เก้าสิบโลตีไปเลยสองร้อยตัวบวกลบพี่บีเออสี่ร้อยตัวบวกลบแม่จ๋าสี่ร้อยตัวบวกลบ
หู เด็กเด็ก หู เธอ
โอ้พี่
สวยเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่มาเป็นหัวใจปะหัวใจพี่แนน
เออเลิศเธอ
แล้วใหม่ป้ายห้อยด้วยป้ายโคตรพรีเมียมเลยโอ้โห
ไว้ อันนี้มาพร้อมอ c เซสซอรี่ว้าย
เออ โอ้พี่
โอ้โหพี่เต๋รอบนี้งามมาก
สวยน
งามเกินี่พี่
ดูเรารีบจบถ้ารีบมาผ้ามันจะพลิ้วกว่านี้อีกแม่บอกเลยนะผ้าจะพลิ้วกว่านี้อีกนี่จ๋านะ
อ่ะใช่
ได้พี่
โอ้โห แม่ดูนะดูหัวที่ออกนะ
นี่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 
อุ้ยนี่น้องนิวเนาะ
จกไปได้เลยพี่
คือมันเห็นปุ๊บอยากจกอะ
เออ
สไตล์คือแบบชนมาหนึ่งเลยนะ
เฮ้ย
แม่บอกเลยเนี่ยเหลือไปหนึ่งสิบก้อนแล้วเธอนะ
เนาะ เออ
ไว้แรงมาก
เหลือไปหนึ่งสิบก้อนแล้วแม่จ๋าตัวนี้ปกติยกก้อนเก้าสิบโลเขาขายกันสี่พันห้า
ไม่นี่สวยอะ
อ่ะ
แซ่บเวอร์
วันนี้ร้านเราแม่เก้าสิบโลจ้ะเอาไปเลยค่ะสามพันเก้าร้อยบาทแนน
ยังไง โอ้โหเก้าสิบกิโลสามพันเก้าร้อยบาท
เก้าพี่เรางาน
เออ
และสไตล์งานคือแบบสวยมาก
โคตรสวย สวยจริง
สามพันเก้าแม่จ๋าก้อนเดี๋ยวตกเลย
เออ
โอ้โห
หาแล้วมาตกต้นสิบบาทแล้วแนน
แม่เดทตัวสิบบาท
เดฟตัวเก้าบาทสิบบาท
หาได้ที่ไหน
แม่จ๋านะใครจะเอาก้อนรีวิวก้อนนี้ลดอีกสามร้อยบาทแนนจ๋า
โอ้โหดังนั้นก้อนนี้เอาไปแค่
สามพันหกร้อยบาทแนน
เอ อ
เจ๋วันนี้อย่างแซ่บ
ว้ายเร็วนี่นี่นี่
อย่าง
สวยบอกเลยสวยเฟื่องใครใส่ได้จับได้
อุ้ยพี่อ่อน
โอ้
เลยอุ้ยสวยมาก
เนี่ย ใหม่ไปให้ด้วยนะ พี่เต๋
นี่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 พี่เต๋ใหม่ป้ายห้อย
แม่แม่มันเกินไปมากเธอล็อตนี้เดสสวยมาก
โอ้โห จริงเธอ
เวอร์วังเวอร์
เรือใบจะทำถึงจริงแม่ดู
โอ้จริงจริงจริง
เออใครจะเอาแม่จ๋าเดทคาเฟ่เป็นสร้างป้ายเรือใบก้อนรีวิวสามพันหก
ไปที่รักน่ารัก
ใครจะเอาอู้เธอก้อนรีวิวก้อนนี้เอ
ถูกต้อง นี่
หนึ่งหกมาเลย
เอหนึ่งหก
เอหนึ่งหกเออพี่แล้วขอระบายมาอีก
อู้เธอดู
โอ้สวย
เอหนึ่งหกมาได้เลยได้ก้อนที่หนูโชว์เลย
คือสไตล์อ่ะ
ก้อนนี้สามพันหกแม่จ๋านาโคตรสุดบอกเลยพี่พี่
เลิศ วันนี้ฟิวออกงาน
สไตล์การเอาไปขายแบบสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบได้เลยสไตล์มันขายได้ราคามาก
จริงเธอ เนี่ยแม่
สไตล์คือรถก็ดีมากแม่จ๋านะ
จริงพี่
ไว้ช่ำ
ทำราคาต่อได้ดีจริงพี่แนะนำเลยนะล็อตเนี้ย
เอานะเนี่ยแล้วโชว์ดูเยอะมากไม่ดูเนี่ยประมาณ
อุ้ย
โอ้
ครึ่งก้นเลยแม่ดูแม่ดูนะ
โคตรแซ่บ
จริง
ประมาณครึ่งก้นอยู่นะแม่ดู
เหลืออีกเยอะค่ะ
ใครจะเอาก้อนนี้
ต้องมาอีก
เอ หนึ่งหกได้เลย
ถูกต้อง
ต้องพี่
สามพันหกก้อนรีวิว
โอ้ใส่เดทห้ามพลาดพี่จริงๆ
เออ
ใหม่ป้ายห้อยมาอีกค่ะ
โอ้โห ราคานี้ กับงานแบบนี้พี่
ไว้ที่รักเลิศ นี่นี่อันนี้แต่งปักมาค่ะแม่
โอ้ พี่ใหม่ป้ายห้อยมาอีกพี่โอ้พี่ใหม่ป้ายห้อยโคตรเยอะ
โอ้โห แม่
จริงป้ายห้อยมาหลายตัวเลยไม่
เออ
ใครจะจัดก้อนใหม่ยังไงพี่เต๋
จ๋านะ ใครจะเอาก้อนใหม่มีไม่ถึงสิบก้อนแล้วแม่จ๋านะเหลือไม่ถึงสิบก้อนแล้วแม่สามพันเก้าสามพันเก้าตัดห้าก้อนสิบก้อนนี่แหละส่ง
เออ
ป๊า
อ่า
ด
ใครจะเอาก้อนใหม่แม่ V ห้า S ได้เลย
V
วี
V ยี่สิบห้า S S
เออ V ยี่สิบห้า S S นะ
V ยี่สิบห้า
ห้า S นะ
S S มาได้เลย
ขออภัยแม่หนูมึนนะน้องแนนช็อตเลยเมื่อกี้นะ
เออ ผมก็พูดตามไง
V สองห้า S S ได้เลยแม่จ๋านะ
เออ
เมื่อกี้
จัดได้จัดพี่
ขออภัยหนูมึนนิดนึงแม่นะ
สามพันเก้าร้อยบาทเก้าสิบโลโคตรคุ้ม
คุ้มจริงใหม่ป้ายห้อยมาอีกค่ะ
เออ น่าจัดจริงๆพี่
สวยเลยอุ้ยป้ายนี้สวยทุก
นี่รัก
เออ
งานนะเนาะ
ทำโคตรถึงมาก
เออ ป้ายนี้สวยทุกงานเลยแม่จ๋านะ
นี่ห้าใหม่
พี่เต๋มันออกสไตล์เวียดนามเยอะมาก
อุ้ย ถูกต้องแม่จ๋านะ
เออ
ถือว่าเลิศเลยนะ
โอ้โห
ไปทุกวันเลยป้ายนี้
แม่ไปแขวนเขาไม่รู้เนาะเป็นมือสองบางตัวเธอ
เออแล้วยิ่งใหม่ป้ายห้อยมาอย่างเงี้ยพี่
ไว้นะ
โอ้โคตรจึ้งอ่ะ
โห ขายเป็นราคามือหนึ่งได้เลยอ่ะ
จริงเธอ
จริง
เออ
เออแม่เรานี้มีเอี้ยมยีนสั้นด้วยนะเธอใครอยากดูบอกได้นะแม่นะเอี้ยมยีน่สั้นก็มีนะแม่
ใช
เฮ้ยอันนี้เขาแมทมาให้แล้วค่ะ ไม่ไว้
โอ้โห ตัวนี้น่า
น่ารักมากนิว
น่าจริงพี่
สวยเลย
นี่มันจะจับตรงนี้หน่อย
อุ้ยสวยหัวเยอะมากเลยนะก่อน
สวย
โอ้โห
เออ
เนี่ย
ไว้ที่รักช่ำ
ออกแนวเวียดนามเยอะเนาะ
เออใช่
เออเธอ
เออ
รอบนี้น่าจัดมากเลยอ่ะ
สไตล์เวียดนามออกโคตรเยอะ
สวยมากเลยดูดิ
โอ้ย
ต่ำ
โอ้โอ้
มาดู โอ้โห
นี่
แล้วใหม่ป้ายห้อยอีกค่ะ
ใหม่ไปห้อยมาเอง
ใหม่ป้ายห้อยมาเลยพี่ดู
มันเกินไปมาก โอ้มันมันน่าจกหน้ามากเลย
ไอ้ลายเสือลายเสือนี่โอ้โห
นี่เหรอ
พี่ดูอุ้ย
ไอเสือเมื่อกี้
โอ้เจ๊
ป๊
เวอร์เกิน
เอ
าด
อันนี้แบบเวอร์เกิน
อนะ
แม่เสือสาวเวอร์
สวยจริงสวยจริงแม่จ๋านะ
เพิ่งออกจากถ้ำเมื่อกี้นี่
ฝากไว้ด้วยแม่
เสืออยู่ในถ้ำเหรอพี่
V สองห้า S S แม่จ๋านะ
อ่า
ถูกต้องค่ะ
เดทคาเฟ่เนนสั้นแม่มีไม่เยอะบอกเลย
ถูกต้องพี่ สวยจริงพี่ใครที่มาดูย้อนหลังนะแนะนำตัดหมดล็อตไปเลยพี่ถ้างานออกอย่างเงี้ย
แม่อันนี้
เออ
เออ
ก็ป้ายแบรนด์นะแบรนด์ชิวเนี่ยที่เขาทำเดทอะไรน่ารักน่ารักอ่ะ
เออใช่ใช่เคยเห็นอยู่นะ
ถูกต้องพี่
โอ้โห
แบรนด์นี้
เออ
ชิว
มันมันเป็นแบรนด์ฝั่งไหนพี่เต๋แต่หนูเคยเห็นนะ
เหมือนจะเกาหลีไม่ก็เวียดนามไม่แน่ใจนะ
แบนไล่ได้ไปปะ
มันแบรนด์ชนมือหนึ่งอ่ะ
นี่ได้เม